แม่อยากให้เมืองนี้มันเป็นที่ที่ดี ที่มันถูกต้องนะลูก
ผมอยากรู้ว่ากฎหมายที่แม่เชื่อมั่น มันจะทวงความยุติธรรมได้จริงไหม ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องกลับไปสะสางทุกอย่าง ผมเห็นว่าคนของท่านประธานเนี่ยตามหามือถือเครื่องนี้อยู่ ข้อมูลในมือถือตามแนวที่ศาลนะครับ
ถ้าให้ฉันเลือกร่วมงานกับทนายความที่ทำงานให้แก๊งมาเฟีย กับผู้พิพากษาที่อุทิศตนให้ประชาชน ฉันว่ามองออกไม่ยากนะ คุณอยู่ในโลกของคุณไปเถอะ อย่ามายุ่งกับโลกของฉัน
งานเดียวที่จะปลดหนี้ให้พ่อคุณได้ คือเป็นผู้ช่วยผม เซ็นไม่เซ็น
สำนักงานกฎหมายที่มีแต่พวกไร้กฎหมาย
ผมเป็นจำเลยทั้งที่ผมไม่มีความผิด แล้วคนที่มีความผิด แต่ยังเป็นผู้พิพากษา ท่านคิดว่าไงครับ
คดีของคุณอยู่ในมือผู้พิพากษาที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมมากที่สุดในตุลาคามเลยนะ
ผมจะกระชากชุดนี้ออกจากตัวคุณ และยัดคุณใส่ชุดนักโทษแทน
ไม่มีวัน